สวัสดีครับ นักเรียนชั้นม.2 นะเจอกันอีกแล้วครับในคลิปนี้นะครับอยู่กันในเรื่องของเส้นขนานและรูปสามเหลี่ยม นะครับในคลิปนี้เราจะใช้รูปสามเหลี่ยมนะครับมาช่วยในการพิสูจน์หามุม ต่างๆนะครับ เส้นขนานและรูปสามเหลี่ยมนะครับ ทฤษฎีอะไรต่างๆเราก็น่าจะรู้กันเยอะละแต่เรามาทบทวนกันนิดนึงนะครับ ทฤษฎีของเส้นขนานนะครับมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดจะมีขนาดเท่ากัน นะครับ ถ้าให้ครูวาดรูปนะครับตามทฤษฎีนี้มีเส้นตรง2เส้น ขนานกันและมีเส้นหนึ่งมาตัดนะครับ มุมภายนอกและมุมภายในนะที่อยู่บนข้างเดียวกันก็คือนี่ก็คือฝั่งซ้ายเนาะอันนี้คือฝั่งขวา มุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดจะมีขนาดเท่ากัน นะอันนี้กับอันนี้จะเท่ากันหรือมุมนี้กับมุมนี้ ก็จะมีขนาดเท่ากันคือมุมภายนอกกับมุมภายใน ที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดอันนี้คือ ทฤษฎีของเส้นขนานนะครับที่เราได้เรียนไว้ก่อน ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ต่อไปครับ ทฤษฎีของ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะครับ รูปสามเหลี่ยมนะครับ วาดรูปขึ้นมานิดนึงนะครับสามเหลี่ยมนะครับจะมีมุมภายใน3มุมนี้นะครับ รวมกันนะครับได้180องศานะครับ ไม่ว่ามุมด้านบนจะกลางเท่าไหร่มุมตรงนี้จะกลางเท่าไหร่แต่ทั้ง3มุมต้องรวมกันแล้วต้องได้180องศา อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ เราจะใช้เรื่องพวกนี้ครับในการพิจารณา หาพิสูจน์นะครับหามุมต่างๆนะครับในเรื่องนี้กันนะครับเช่น จงหาค่า x ครับ มุม x อยู่มุมนี้ครับ มุม x อยู่ตรงนี้ครับ เราจะหายังไงครับ แต่เรารู้ใช่ไหมครับตอนนี้เราเจอรูปสามเหลี่ยม ABC เรารู้ว่ามุมภายในรวมกันได้180องศา มุม A เอาไปแล้ว38มุม B เอาไปแล้ว28เราจะหามุม C ได้ไหมครับ หาได้แน่นอนใช่ไหมครับ ก็คือเอา180ตั้ง นะครับลบออก38แล้วก็ลบออก28ครับก็จะได้เท่ากับมุม C โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ทำการลบกันครับเอา38บวก22 28ก่อนนะครับ เป็น16เป็น66ครับ180ลบ66ลบกัน อ้าว ลบ66ครับแบบไม่ไวนะครับเราก็ไปค่อยๆไปนะครับเดี๋ยวเราจะผิดเนาะ อันนี้ก็เป็น10อันนี้ก็เหลือ7ลบกันเหลือ4 1 1เพราะฉะนั้นเหลือ1 1 4ครับมุม C แต่นี่ไม่ใช่คำตอบนะครับเขาไม่ได้ให้เราหามุม C นะ เขาให้เราหามุม x ใช่ไหมครับ มุมนี้เอาไปแล้ว114แต่114บวกมุม x ได้เท่าไหร่ครับ หลายๆคนรู้ใช่ไหมครับว่า114องศากับมุม x เนี่ยมันรวมกันได้180องศาเพราะมันคือมุมตรงถูกไหมครับ มุมตรงมีขนาด180องศาเพราะฉะนั้น มันก็จะเท่ากับ114องศา บวกกับมุม x ใช่ไหมครับ มันก็จะได้180องศา ใช่ไหมครับ อีกครั้งนะครับเอา114องศาบวกกับมุม x มันก็จะได้180องศา โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะหามุม x ครับ เราก็เอา114ครับย้ายข้ามมาลบครับ ย้ายข้ามมาลบครับ พอลบกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันก็จะได้66ครับ66องศาเพราะฉะนั้นมุม x ของเราคือ66องศา นะครับ แต่ ถ้านักเรียนคุ้นๆนะครับ66องศา คุ้นๆไหมครับเมื่อกี้เราเคยบวกกันได้66นะ มุม66องศาเมื่อกี้เราก็คำนวณได้66องศามาจากตรงไหนครับ มาจากเอามุม A กับมุม B บวกกันใช่ไหมครับ มุม A กับมุม B บวกกันได้66องศาเหมือนกันครับ โอเคไหมครับมุม A กับมุม B บวกกันได้66องศาเหมือนกันมันมีค่าเท่ากับมุมที่อยู่ด้านนอกของรูปสามเหลี่ยม มันจะเกิดทฤษฎีใหม่ขึ้นมาครับ คือทฤษฎีนี้ครับ ถ้าเราต่อด้านใดด้านหนึ่งของรูปสามเหลี่ยมออกไป คือต่อไปที่ตัว D ตัวนี้นะครับ มุมภายนอกที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเท่ากับผลบวกของขนาดมุมภายในที่ไม่ใช่มุมประชิด นะของมุมภายนอกอธิบายก็คือ มุมภายนอกก็คือมุมนี้นะครับมุม x นี่นะครับ มันจะมีขนาดเท่ากับมุมที่อยู่ด้านในนู่นครับ บวกกันไม่ใช่มุมประชิดนะมุมประชิดคือมุมนี้นะครับ มุมประชิดคือมุมนี้เราไม่เอานะครับ โอเคไหมครับเราเอามุมที่อยู่ไกลนะเอามุมไกลบวกกันได้มุมภายนอก สรุปแบบนี้ พอมองภาพออกไหมครับ พอมองภาพออกเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะใช้ทฤษฎีนี้แหละครับไปพิสูจน์กัน ไปหามุมต่างๆครับ เช่น หามุม x กับมุม y ครับขนาดของ x กับ y ก่อนที่เราจะเริ่มเราต้องนำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้เรียนรู้ครับทฤษฎีต่างๆที่เราได้เรียนรู้ไปครับ เช่น เมื่อกี้เราทบทวนไปใช่ไหมมุมภายนอกกับมุมภายในมีขนาดเท่ากัน เราก็วาดรูปไว้ก่อนนะครับ ต่อไป เอาอีก มุมภายใน ที่อยู่ฝั่งเดียวกันรวมกันได้180องศา อันนี้เรารู้ใช่ไหมครับทฤษฎีเดิมๆครับที่เราเคยเรียนไปแล้วครับมีอะไรอีกครับ สามเหลี่ยมใช่ไหม สามเหลี่ยมถ้าเราต่อมุมออกไปมุม ที่อยู่ไกลๆเนี่ยกับมุมภายนอกเนี่ย จะมีขนาดเท่ากันถูกไหมครับ อันนั้นมุมนี้บวกมุมนี้เนาะ บวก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  บวกกันก็จะได้มุมนี้นะครับ โอเค ใช้ประมาณนี้ครับมีไม่เยอะครับ เพราะฉะนั้นมุมนี้มองจากภาพแล้วนะครับรูปนี้เราจะหามุม y ได้ก่อน หามุม y ได้ก่อนเพราะว่าเรารู้ว่ามุม68องศากับมุม y เนี่ย บวกกันได้180ครับ เราจะหามุม y ทันทีเขียนครับ68องศา บวกกับมุม y จะเท่ากับ180องศาอันนี้เรารู้ใช่ไหมครับทฤษฎี ที่เราได้เรียนมาก่อนหน้านี้มันบอกไว้ใช่ไหมมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดเนี่ยมันจะรวมกันได้180องศา เพราะฉะนั้นเราจะหามุม y ได้โดยการเอา68ไปลบครับ จากบวกย้ายไปลบ นะครับเพราะฉะนั้นมุม y ก็จะมีค่าเท่ากับ112ครับ โอเคไหม แบบไวๆครับ ถูกหรือเปล่า68ชึบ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 ถูกแล้วนะครับเพราะฉะนั้น y เท่ากับ112เพราะฉะนั้นเรารู้มุม y เราจะหามุม x ได้ทันทีครับ มุม x หาจากไหนครับ แต่เรารู้ทฤษฎีใช่ไหมว่ามุม34องศาบวกกับมุม x เนี่ย มันได้มุม y ตรงนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็เขียนครับรู้อะไรเราก็เขียนครับ34องศาครับ บวกกับมุม x มันมีค่าเท่ากับมุม y ก็คือ112องศา ถูกไหมครับ ทฤษฎีที่เราเรียนเมื่อกี้เลยนะครับคือทฤษฎีสามเหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหมครับมุมตรงไกลเนี่ยไกลๆเนี่ยคือ x กับ34เนี่ยบวกกันได้112เนาะเพราะฉะนั้นเราก็หามุม x ได้ครับ โดยการเอา34ย้ายไปลบ ครับ เพราะฉะนั้น x ก็จะมีค่าเท่ากับนี้ขออนุญาตตั้งลบนิดนึงนะ เพราะมันไม่ลงตัวนะครับ ก็เป็น0นี้ก็จะกลายเป็น12นี่ก็เป็น0นี่เป็น10ก็กลายเป็น8 78ครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะหาได้แล้วครับว่า x กับ y x เท่ากับ78 y เท่ากับ112องศา จบครับ ใส่กรอบให้มันนิดนึงนี่คือคำตอบของเรา ตกแต่งให้สวยงามครับ นี่ค่า x กับค่า y นะ ต่อไปครับอีกสักข้อหนึ่งครับ อีกสักข้อหนึ่ง จงหาขนาดของมุม x ครับ มุม x ครับ ง่ายมากครับเรารู้ใช่ไหมครับว่าทฤษฎีของสามเหลี่ยมใช่ไหม มุมภายใน2มุมที่อยู่ไกลๆอ่ะมันจะบวกได้มุมภายนอกถูกไหมครับ ถ้านักเรียนมองออกนะครับนี่คือ A B C นี่เป็นรูปสามเหลี่ยม และนี่คือมุมภายนอกครับ มุมภายนอกมุมนี้ครับบวก มันจะมีค่าเท่ากับมุมนี้บวกมุมนี้ครับ เรารู้อะไรก็เขียนครับ x บวก17เท่ากับ50ครับ ถูกไหมครับ นักเรียนต้องมองให้ออกนะ ต้องฝึกการมองให้ออกนะครับเพราะฉะนั้นเราจะหามุม x ด้วยเอา17ไปลบ 50พอลบเสร็จแล้วมันก็จะได้33องศาครับ จบครับง่ายมาก นะไม่รู้จะมีอะไรง่ายกว่านี้อีกนะ x ก็จะเท่ากับ33องศา หน้าที่ของนักเรียนครับ ทำข้อนี้ลงสมุดครับ จงหาค่า x ครับ x คือมุมนี้ครับว่ามันกลางเท่าไหร่ ที่จริงเอาหาค่า y ด้วยก็ได้นะ เอาหา2มุมเลยครับหามุม x กับมุม y เลยนะ เราต้องหามุม y ก่อนถึงจะรู้มุม x โอเคไหมครับ โอเคไหม ลองดูนะครับลองดูไม่ยากไม่ยากเนาะ โอเคหรือว่าหาค่า x ก่อนไปหามุม y นักเรียนลองคิดก่อนนะว่าเราต้องไปหามุมใดก่อนและมุมอีกมุมหนึ่งเราถึงจะหาได้ นะโอเคครูขอ ปิดคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับอย่าลืมทำลงสมุดนะครับโอเคสวัสดีครับ